สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ๆทุกคนนะคะ คลิปนี้ตั๊กก็จะมาพูดถึงเรื่อง สิบ เรื่องน่ารำคาญของคนท้องที่พบบ่อยๆช่วงตลอดการตั้งครรภ์นะคะ คนท้องเนี่ยมักจะมีอาการต่างๆเกิดขึ้นบ่อยจนทำให้เกิดความรำคาญใจนะคะ โดยช่วงที่น่ารำคาญใจที่สุดในการตั้งครรภ์ก็คือช่วง สาม เดือนแรกและ สาม เดือนสุดท้ายค่ะ โดยอาการที่เกิดขึ้นไม่ใช่อาการที่เป็นอันตรายแต่อย่างใดนะคะเพราะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณแม่ตั้งครรภ์เกือบทุกคนนะคะ โดยเฉพาะคุณแม่ที่เพิ่งเคยตั้งครรภ์เป็นครั้งแรกก็จะรู้สึกทั้งรำคาญและก็กังวลใจเป็นอย่างมากนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า สิบ ข้อที่ว่านั้นมีอะไรบ้างค่ะ หนึ่งเลยนะคะ อันดับหนึ่งเลยสำหรับคนท้องก็คือเรื่องของการปวดปัสสาวะบ่อยนะคะ อาการนี้จะเกิดขึ้นถี่มากในช่วง สาม เดือนสุดท้ายและช่วงใกล้คลอด คุณแม่บางคนคิดว่าตัวเองปัสสาวะออกไปจนหมดแล้วก่อนนอนแต่ไม่ถึงชั่วโมงต่อมาก็ต้องลุกเข้าห้องน้ำอีกนะคะ คุณแม่ต้องทำความเข้าใจว่านี่เป็นอาการปกติที่ต้องเจอนะคะ เนื่องจากว่ากระเพาะปัสสาวะของเราเนี่ยมันโดนกดโดนเบียดจากท้องที่โตขึ้นมดลูกที่โตขึ้นทำให้กระเพาะปัสสาวะของเรานะคะ มันจุปัสสาวะได้น้อยลง เพราะฉะนั้นเนี่ยปวดนิดเดียวมีน้ำปัสสาวะนิดเดียว ร่างกายก็จะกระตุ้นให้เราปวดฉี่นั่นเองค่ะ ทำให้เราต้องลุกเข้าห้องน้ำบ่อยๆวันละ สามสี่ รอบในช่วงกลางคืนก็ยังมีนะคะคุณแม่ก็เลยต้องรำคาญใจมากหน่อยเพราะว่านอนไม่หลับไม่พอนะคะ ข้อสองเต้านมขยายค่ะ คุณแม่บางคนมีขนาดเต้านมขยายจนมีน้ำนมไหลออกมาก่อนคลอดนะคะ เรื่องนี้ก็ทำความรำคาญใจให้คุณแม่ไม่น้อยค่ะ เพราะว่าคุณแม่บางคนเนี่ยมีน้ำนมไหลตั้งแต่เจ็ดเดือนแปดเดือนเลยนะคะ ข้อสามปวดช่องคลอดบ่อยๆค่ะ ในช่วงสามเดือนสุดท้ายคุณแม่บางคนจะรู้สึกปวดช่องคลอดบ่อยๆเป็นอาการที่น่ารำคาญใจสำหรับคุณแม่มากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะคุณแม่ท้องแรกที่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นอันตรายหรือเปล่านะคะ จริงๆแล้วเนี่ยอาการปวดช่องคลอดเป็นอาการปกติของคุณแม่ช่วงใกล้คลอดที่จะเกิดขึ้นได้ค่ะ เพราะความดันในปากมดลูกมีมากขึ้น จึงมีอาการปวดช่องคลอดมากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะคะ สี่ค่ะ ปวดกระดูกเชิงกราน คุณแม่หลายคนนะคะ รู้สึกปวดกระดูกเชิงกรานมากขึ้นในช่วงใกล้คลอดนะคะเพราะว่ากระดูกเชิงกรานมันจะค่อยๆขยายเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการคลอดในอนาคตนั่นเองค่ะ คุณแม่เนี่ยเวลาลุกเดินไปไหนก็จะรู้สึกว่าอาทำไมปวดตรงหว่างขาปวดขาหนีบปวดจิมิปวดไปหมดเลยนะคะ เพราะว่าเชิงกรานมันกำลังจะขยายนั่นเองค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องปกติไม่ใช่เรื่องอันตรายแต่อย่างใดนะคะ ข้อห้าค่ะ ปวดตรงขาหนีบนะคะก็คล้ายๆกับข้อสี่เมื่อกี้นะคะ ไม่ว่าจะเดินไอจามหรือก้าวขาขึ้นลงบันไดก็จะมีอาการปวดขาหนีบเนื่องจากเส้นเอ็นที่มันยึดตรงส่วนนั้นนะคะ ยืดขยายตามเชิงกรานที่มันขยายออกไปนั่นเองค่ะ ข้อหกนะคะ หิวน้ำบ่อย มีอาการกระหายน้ำ ร่างกายในช่วงสามเดือนสุดท้ายจะต้องการน้ำเข้าไปในร่างกายมากที่สุดนะคะ คุณแม่บางคนเนี่ยกินน้ำดื่มน้ำได้ทั้งวันก็ยังรู้สึกกระหายอยู่นะคะ พอกินน้ำเยอะขึ้นก็ต้องเยี่ยวบ่อยขึ้น ฉี่บ่อยขึ้น แล้วก็ต้องกลับไปกินน้ำบ่อยขึ้นเป็นวัฏจักรนะคะ เป็นอาการปกติของคุณแม่ แต่ก็ทำให้รำคาญใจไม่น้อยเลยค่ะ ข้อเจ็ดนะคะ มีอาการอ่อนเพลียและเหนื่อยง่าย คุณแม่จะรู้สึกอ่อนเพลียและเหนื่อยง่ายกว่าช่วงที่ผ่านมา แม้แต่การลุกนั่งลุกเดิน ทำงานบ้านนิดๆหน่อยๆก็รู้สึกเหนื่อยแล้วนะคะ ยิ่งช่วงไตรมาสสุดท้ายนะคะ ช่วงนี้ระดับน้ำตาลในเลือดของคุณแม่จะต่ำลง คุณแม่อาจจะมีอาการเหนื่อยอ่อนเพลียเวียนหัวอาจจะทำให้เป็นลมได้นะคะ ถ้าหากรู้สึกหิว ควรที่จะหาของว่างระหว่างวันมานั่งกินด้วยนะคะ ข้อแปดค่ะ มีตกขาวมากขึ้นนะคะ ช่วงใกล้คลอดเนี่ยคุณแม่จะมีตกขาวมากขึ้น โดยเฉพาะในช่วงสามเดือนสุดท้ายนะคะ คุณแม่จะมีตกขาว บางคนเนี่ยมีตกขาวทั้งวัน บางคนมีอาการคันด้วยนะคะ บางคนถึงขั้นต้องใส่ผ้าอนามัยเลยก็มีนะคะ หากมีอาการตกขาวเป็นปกติไม่มีอาการคันเนี่ยไม่เป็นอะไรนะคะ คุณแม่ แต่หากมีอาการคันนะคะ ทั้งข้างนอกข้างในเนี่ย คุณแม่ควรที่จะพบแพทย์เพื่อรับยาสอดช่องคลอดมาค่ะ ข้อเก้านะคะ อาการปวดท้องช่วงใกล้คลอด อาการปวดท้องกลับมาอีกครั้งหลังจากที่อาการปวดท้องค่อยๆหายไปในช่วงไตรมาสที่สอง ก็คือแบบนี้ค่ะคุณแม่ช่วงตั้งครรภ์ในไตรมาสแรกเนี่ยเราจะมีอาการปวดท้องแบบปวดให้รำคาญน่ะไม่ได้ปวดมาก ปวดเพราะว่ามดลูกกำลังขยายนะคะ พอช่วงไตรมาสที่สองอาการมันก็จะหายไป พอช่วงไตรมาสที่สามใกล้คลอดอาการก็จะกลับมาเป็นอีกครั้งนะคะ เพราะว่ามันใกล้จะคลอดแล้ว มดลูกซ้อมหดรัดตัวซ้อมที่จะคลอดนั่นเองค่ะ ข้อสิบนะคะ อาการท้องผูกค่ะ เมื่อท้องใหญ่มากขึ้นนะคะ การทำงานของระบบต่างๆในร่างกายก็เปลี่ยนแปลงไปนะคะ ลำไส้เคลื่อนไหวได้ช้าลงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาหารที่เข้ามาอยู่ในลำไส้ใหญ่ของเราเนี่ย มันจะเคลื่อนไหวช้าลง ร่างกายก็จะมีการดูดน้ำต่างๆในอุจจาระเข้าไปในร่างกายนะคะ อุจจาระก็จะแห้งแข็ง ทำให้ถ่ายลำบากนะคะ ดังนั้นคุณแม่จะต้องดื่มน้ำเยอะๆ กินผักผลไม้เยอะๆ แล้วก็ขับถ่ายให้เป็นเวลานะคะ เพื่อให้อุจจาระมันออกมาเป็นปกตินะคะ ถ้าหากว่ามีอาการท้องผูกเนี่ยจะทำให้คุณแม่อึดอัดแน่นท้องและบางคนอาจจะถึงขั้นเป็นริดสีดวงทวารเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณแม่ สิบ ข้อที่ทำให้รำคาญใจตรงกันทุกคนหรือเปล่าคะ สำหรับตั๊กเองเนี่ยทุกข้อทุกอย่างตรงหมดเลยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ คุณแม่อย่าลืมกดติดตามให้กัน ใครอยากฟังเรื่องอะไรก็คอมเมนต์บอกเลยนะคะ เดี๋ยวทำคลิปมาให้ค่ะ